คือแล้งในชนิดที่ว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องอพยพไปหารับจ้างต่างจังหวัด ตั้งแต่ผมเกิดมาก็40 กว่าปีแล้วที่เห็นปัญหาเหล่านี้ครับเขาบอกว่าไปกรุงเทพเนี่ยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเป็นเหมือนเมืองสวรรค์ ผมไปอยู่กรุงเทพเนี่ย28 วันแล้วก็ไปทำงานอยู่แบบนั้นน่ะแล้วก็ไม่ไหว ผมว่ามันไม่ใช่สวรรค์มัน นรกมันเหมือนกับเราเป็นเขียดตัวหนึ่งที่คุกดินทรายกำลังจะดิ้นตายอ่ะ มันทรมานไม่ว่าเราจะเหนื่อยขนาดไหนเราพูดว่าเหนื่อยไม่ได้ซึ่งสิ่งที่เราไปเห็นเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันเป็นสวรรค์ พอดีมีทางสสน.เขามีการประกวดการจัดการน้ำชุมชนเราก็เลยส่งข้อมูลเข้าไปประกวดปรากฏว่า เราได้รับรางวัลการจัดการน้ำชุมชนดีเด่น เขาก็เลยให้เข้าคอร์สอบรมเรื่องการจัดการน้ำการใช้เทคโนโลยีการใช้แผนที่การใช้ GPS เพื่อที่จะเรียนรู้ให้เข้าใจตัวเองว่า จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันใช้น้ำเท่าไหร่มันขาดเท่าไหร่ มันยากมากเพราะว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องพวกนี้มาก่อนการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยผมทำได้ก็คือเปิดกับปิด จากสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราเรียนรู้อยู่ปีนึงเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำได้อันนี้มันก็เลยเกิดการสำรวจเส้นทางน้ำว่าฝนตกเนี่ยน้ำมันไหลจากไหนไปไหน เราจะทำยังไงให้เก็บน้ำในปีที่ฝนดี2 ปีเพื่อที่จะให้ข้าม4 ปีที่มันแล้งให้ได้ แล้วเราจะต้อนมันเข้ามาในแหล่งน้ำตุ่มใหญ่ของหมู่บ้านได้ยังไง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่มีน้ำแล้วเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของเศรษฐกิจคือเขามีรายได้เพิ่มขึ้น4 เท่า 5 เท่าพอมันมีความมั่นคงแล้วเนี่ยมันก็เกิดความยั่งยืนเพราะว่ามันสามารถที่จะส่งทอดจาก รุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูกหลานได้ด้วย คือไม่ว่าจะแล้งยังไงแล้งซ้ำซากแต่เราไม่ล้มซ้ำซากแน่นอน เราต้องยืนหยัดอยู่กับพื้นที่นี้ได้บางคนอาจจะมองว่าดินบ้านเราไม่ดี แต่เรากลับมาเปลี่ยนคำใหม่ว่าดีแล้วมีดินดีแล้วมีน้ำนี่คือสิ่งที่เราเปลี่ยนนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารจัดการสิ่งที่มีอยู่ยังไงให้มันเกิดผลสำเร็จ ถ้าเทียบบ้านกับเมืองนะผมว่าบ้านในอบอุ่นมีความสุขเพราะทุกคนรู้จักกันหมดเดินสวนกันทักทายกันถามสารทุกข์สุขดิบ ผมคิดว่าบ้านเนี่ยเป็นฐานที่มั่นที่อบอุ่นและมีความสุขที่สุดอย่างโควิดเนี่ยถ้าอยู่ที่เนี่ยไม่มีตาย เขามีอะไรกินเขาลงไปทุ่งนาเขาเข้าสวนเขาก็ได้กินแล้วเราต้องภาคภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วจะทำให้มันเป็นสวรรค์ ของเราได้ยังไง